คุยอะไรเหี้ยหัวแกงโง่
อะไรอะไร
โง่เหี้ยหัวแกงโง่
อะไร
โอ้โห
อะไรแล้วตายไหมล่ะแล้วตายไหมล่ะเออป่วยอะไรอ่ะ
หกศูนย์เดี๋ยวเตรียมกระทืบมันนะน้องไอ้เหี้ยตอนนี้แม่งมีตำรวจมาว่ะเล่นยากว่ะ เฮ้ยซัมต่อยเดี๋ยวเตรียมสั่งให้พี่หน่อยซัมต่อย เตรียมสั่งให้พี่หน่อย
ยังไม่มีเคสเลยเขาก็มาไวเหลือเกินแม่ ซอง
เฮ้ยอะไรครับไปหาหมออะไรผมสั่งไฟอยู่เนี่ย ผมสั่งหกศูนย์จะตีเนี่ยจะอุ้มแล้วเนี่ย
กูตาเขยไอ้เหี้ย
อะด่าใครอะ
ยิงไว้ดิมึงยิงมันดิมึงยิงมันหล่นดิมึงยิงมันดิ
มึงยิงมันดิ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 ยิงมันดิ
อุ้ยรถหลุดรถ
ตีมันดิ
ตีมันดิตีมันดิ
ตีมันดิ
กูไม่ได้อยากได้รถมึงหรอกไป
ทำคุยอะไรเหี้ยหัวแกงโง่
อะไรอะไร
โง่เหี้ยหัวแกงโง่
อะไร
โอ้โห
อะไรแล้วตายไหมล่ะแล้วตายไหมล่ะเออป่วยอะไรอ่ะป่วยอะไรอ่ะป่วยอะไรอ่ะแล้วตายไหมล่ะเฮียมาเชกระจอกเฮียมาดิเอามาเชมาดิให้สองเล่มเลยสัตว์
ไอ้สองเล่มพูดเลย
เออตีให้หมดแล้วกันเฮียกล่องมี50ตัวตีมาดิ
ตัวเตะ
ตีมาดิตีมาดิไม่โดนไม่โดนไว้ตีเพื่อตัวเอง
เชี่ยเขาด่ากันแรงจัดพี่
ตำรวจอะมาทำนี่อะไรเขาจะตี
ตำรวจไม่ควรมาจริงป่ะตำรวจไม่ควรมาเนาะ
ก็ให้เขาอุ้มก่อนค่อยมา
เออ กูหลังแหลมอีกอะ แม่งเอ้ยกูไม่ตั้งชื่อไม่เรียกชื่อหลังละต่อไปนี้กูเรียกชื่อเต็มมาหลังแหลม
แหลมหลังแหลม
กลับมานี่
หลังแหลมอันเนี้ยตำรวจหลังแหลม
พุ่งกว่าเจ้าของสตอรี่แม่ เหลือเชื่อจริง
วินเอาไงน้อง
โอ้น้องถอยเลยวงแดงอีกแล้วเราไม่ได้อุ้มแน่นอนเลยว่ะน้องถอยเลย ไม่ได้อุ้มแน่นอนนะน้อง ถอยเลยถอยเลยสั่งถอยเลยออกจากวงเลยน้อง อุ้ยใครยิงโก
ยิงกูมันจะยิงกู โอ้ยมันยิงเรามันยิงเรา
มันยิงผิดคนปะวะ
อันนี้ดูเสื้อวะ
ว้าย เดี๋ยวกูโดนด่าอีก
อยู่มุมหน้าน่ะไอเตอร์ป่ะ
มุมไหนวะพี่
ฝั่งโน้นนะฝั่งทางทางหน้าโน้นแดงๆวงแดงหน้าเราเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
จะได้มองเห็นฝั่งเข้ามาข้างในอะ เพราะตรงนี้ไม่ไหวไม่ไหว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
จ๋า
บามานี่บามานี่บามานี่
คุมหมดคุมจ๋าคุณคุมหมดละ
เฮ้ย แดนนี่น้อง พี่ฝ่ายจัดการหน่อยนะแดนนี่ อ้าวไม่ใช่นี่หว่าตำรวจอะไรมาไหนเฮีย ใครวะเฮีย ผมดูพี่แดนนี่
ไอ้เฮียแดนนี่พี่สิ งงเลยยืนงงอะ
ผมดูพี่แดนนี่เมื่อกี้เนี่ย
แผนนี้น่าเล่นว่ะ แผนหนูท่อไอ้เชี่ยแม่งเท่นะเว้ย
น่าเล่นจริงป่ะพี่น่าเล่นจริงป่ะ
เล่นจริงครับ เอามึงเอาจะเอาฮอมุดไหมมึงจะเอาฮอฮุดมุดนะไอ้เหี้ยขนาดนั้นอะ
ไอ้เหี้ยมาขนาดนี้นะนั่นเนี่ย
โอ้โห
แต่มันไปตีข้างบนแล้วป่ะไปตีข้างบนแล้วป่ะ
ขึ้นไปข้างบนเหรอไอ้รูเนี่ย
ใช่ใช่รูเนี้ยรูเยอะอะ love you so much so much very much
เดี๋ยวพี่เปิดบัวลอยแป๊บนึง
อย่าเลยพี่ไม่ดีมั้ง
ไม่ดีนะ
คุณโหมันเดินทางเท้ากันเต็มเลยอ่ะไอ้เหี้ยมัน
ตบไปหนึ่งแล้วนะนี่โดนมันเกี่ยวไปหนึ่งแล้วนะนี่มันเดินแต่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะ
มันรับไอ้นี่แบบหรอ รับบริจาควิ่งไหมเนี่ยเนี่ย รวยเลยเนี่ย
โครงการพี่ตูน
ใช่ไม่ใช่อันนี้
ไปแล้วไต่เข่าไปแล้ว
โอ้ดูดิ เฮียมึงวิ่งกันไกลจัดวิ่งจากโรงพยาบาลนะพี่
เออแล้วไม่ได้ทางตรงไงประเด็นอะ ทำโล่งเลยอะ
มาตีกันเพราะอะไรวะถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อเช้าผมไปใช่ปะเมื่อเช้าหรือเมื่อวานนี่แหละผมไป เขาบอกเขาตีกันเรื่องแบบขึ้นรถแล้วมันทำเสียงตึงใส่อะไรไม่รู้เท่าที่ผมได้ยินมานะ
ตรงนี้แต่ก่อนฮกซุนโดนโกดโอโม่เคยไปถ่ายตังค์
ใช่เหรอพี่
เออมาล้านนึงอะไรอย่างเงี้ย
รู้ได้ไงอ่ะเป็นลุงข้างบ้านอีกอะ
ก็มาตอนเย็นพี่มาดูเขาซัดกันที่หน้าโรงพยาบาลแล้วเขาก็บอกกูจำได้หมดนะมึงมาถ่ายตังค์กูล้านนึงกูช่วงมาใหม่อะไรเนี่ย
ใช่เหรอพี่
เออพี่เสือกอยู่ว่าไงน้อง
ของจริงวะพี่
จริงของจริง
ไม่เคยเห็นเลยน่ะ
ฮกซุนนี่จูนรถไป3 คันแล้วนะจูนของโอโม่ไป3 คันแล้วนะ
จริงไหมน่ะ
จริง
รวยจัดอะไรไง
เหลืออีก7 กล่องเขาบอกอย่างเงี้ย
เอาดี
นำทัพโดยลิกเขาบอกอย่างงี้
เหลือ7 กล่องเลยเหรอ
ถามดิไม่ถาม
อุ้ยเขาวิ่งมาพี่ดูดิเขาเลาะมา
เชี่ยมาแล้วว่ะ
ดูดิ
เรื่อง
พี่ไหนพี่ปิดปีปิดเอ้ยยิงไหมอ่ะไม่เกี่ยวหลบก่อน ผมไม่เกี่ยวพี่ ผมไม่เกี่ยว พี่ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวพี่ผมไม่เกี่ยวพี่โอโบไม่เกี่ยวพี่ผมไม่เกี่ยวพี่ผมไม่เกี่ยวครับ ว้ายกับโดนกระทืบ
ถอยลงไปหน่อยถอยลงไปหน่อยถอยไปหน่อยเราไปเล่นที่แคบ ถอยลงไปหน่อย
กูมาแล้วดิแล้วกูมาแล้วดิ
เฮ้ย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 
ไม่ตายวะเนี่ยตัวเนี้ย
คุณเธอฮะคุณเธอคิดว่ารูปเกมเป็นไงฮะ
เล่นด้วยกัน
ผมว่ารูปเกมตอนนี้น่าจะเป็นฝั่งของฮกซุนมานะครับตอนเนี้ย พอดูฮกซุนครับกลืนเข้าไปแล้วครับคุณหย่อยครับ
ผมว่าโอ้โหกลืนไปหนึ่ง แต่ตรงป่าในตรงบ้านนี่ผมว่ามันเป็นกลยุทธ์หรือเปล่าครับ
โอ้โห เล่นกันหนักจริงฮะโอ้โหดูดิ เก็บทีละตัวครับกินทีละตัวครับโอ้โห
แพ็คไปฮะแพ็คไปเรื่อยๆ
เคี้ยวอ่ะเคี้ยวอ่ะ
ไอ้หิวอ่ะ
อันนี้หิวครับ
ดูเหมือนจะน้อยนะฮะเนี่ยคุณโอโม่เนี่ยเขาวิ่งมาเยอะแต่น่าจะเหมือน
รออะไรครับ
ไม่ทันกรุ๊ปนะฮะน่าจะไฟอยู่ในบ้านนะ
ใช่ครับกูไม่ทันครับกูไม่ทันนะเนี่ย แต่เราเข้าไปไม่ได้นะแต่เขาหาว่าเสือครับ
แค่นี้
แต่เขาจะบอกมาทำเฮียอะไรกูตีกันอยู่เดี๋ยวแต่มึงตีกันเดี๋ยวกูไปเล่นแบบนี้บ้างมึงเอาไหมนี่ครับเดี๋ยวเราโดนด่าอีก
จริงๆ
แต่ถ้าด่าผมสวนนะ สวนร้อยเลยนะเนี่ย
เนี่ยในชุบคุณว่าชุบได้ไหมผมว่านี่เขาเปลี่ยนมาใหม่นี่ชุบยากมากครับตอนนี้ ถือว่ายังนัวตัวชุบอยู่นะถือว่ายังนัวตัวชุบอยู่นะครับตอนนี้
ใช่ครับถือว่ายังนัว
ว่ายังไม่ปล่อยนะ
อันนี้ฉลาดนะโอโมฉลาดนะเล่นยื้อเพื่อให้ตำรวจมานะเนี้ย ฉลาดนะแต่ตำรวจยังไม่มานะครับแต่มีฮออยู่ข้างบนนะดูดิ
โอ้ตอนไม่ตี
มาแล้วครับผมเรียบร้อยโอ้โหไม่ทันอุ้มฮะอันนี้
มาแล้วครับ
แม่เสียดายครับคุณหย่อยเสียดายจัดเลยครับ
แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ปลด limit นะครับที่ผมฟังมายังไม่
ใช่หรอ
อุ้มไม่ได้นะครับใช่ครับเขาบอกว่า
จริงเหรอ
เลี้ยงไข่เพื่อจูนรถไปเรื่อยๆเขาบอกอย่างเงี้ย
โอ้โหเหลือกี่กล่องนะครับ
6 ถึง 7นะครับที่ฟังแล้วก็มีการประกาศรับซื้อกล่องจูนเติมแล้วที่ผมเห็นมานะ
เอาดี
ด้วยครับเขา
แต่เรามีตีกับฮกซุนวันไหนนะ เดือนหน้าปะ
คิวหน้าครับต้อง
จากต่อจากเอเลสไหมครับ
เอเลสนะผมว่าน่าจะ
งั้นเอางี้ไหมคุณผมไปเปิดเอเลสเอาไหมวันนี้เลยไหม
คนไม่มานะครับวันนี้คนวันเรามี
กลัวอะไรครับเราเล่นกันเลยสองคน
ผมไม่กลัวครับแต่ว่าคนอื่นเนี่ยฮะ
เล่นกันเลยสองคนลุงกระทืบมาเลยสองคนเนี่ยเอาไหมเนี่ย
ห้างอย่างงี้
เอาไหมผมถามคำเดียวคุณเอาไหม
ใจไปเลยครับ เราน่ะ
เรียบร้อย
รถนำเข้าผี นำเข้าแบบผิดกฎหมายครับโดนเช็ค
นี่กลับโรงพยาบาลชัวร์เหมือนเดิม
นี่คือหนึ่งอันนี้คือครึ่งชั่วโมงนะครับนี่ที่ผมตามมานี่คือครึ่งชั่วโมง จบที่ตรงนี้นะครึ่งชั่วโมงครับจากโรงพยาบาลนี่มาจบที่ตรงนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยผมว่าเรามารับเปิดไฟไหมระหว่างฮกซุนกับไอ้นี่ไหมฮกซุนกับโอโมแบบว่าไฟหนึ่งครั้งก็คือรับเดิมพันเลยอะ
เนี่ยกูยังไม่เห็นมันไอ้นี่เลยนะ เห็นเท้าคืนอีกเดียวนะ
อะไรนะ
เห็นเท้าคืนอีกเดียวเลยนะ
อยู่นิ่งๆที่อะไรครับอ้าวผมมีไฟครับผมจะรันแก๊งไหมอ่ะผมจะรันแก๊งครับไฟผมมาไม่เหรอผมไม่อยากให้แก๊งเปื่อยครับผมจะรันแก๊งอ่ะ ผมจะใส่อ่ะใส่ทุกกรณีอ่ะตอนเนี้ย
มันหมายความว่ากูถามอะไรวะพี่
เฮ้ยหลังแหลมน้องเบาๆหน่อย น้องเจนน้องเจน
ไอ้หนุ่มมาทำอะไรแถวนี้เนี่ยหนุ่มฮะ
อะไรหลังแหลม
ว่าไงไอ้เต้าข้าวโพด
อะไรอ่ะอ้าว ไปรู้ได้ไงอ่ะ
ไอ้เต้าหัวข้าวโพด
หลังแหลมน้องใจเย็นเบาๆหน่อยน้อง
ไม่แหลมทู่
อ่อนเพื่อน
อะไร
ไปจูล็อกซี่ไปตรงจูล็อกซี่ก่อนไปเก็บก่อน
เมื่อแป๊บนึงนะพี่
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับน้องชาย